สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนยังไม่เบื่อกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราต่อกันนะคะ เริ่มจากประเทศที่อยู่ทางใต้ของประเทศไทย มีใครรู้บ้างคะว่าคือประเทศอะไร ประเทศมาเลเซียหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตัวแทนของกลุ่มที่จะมานำเสนอก็คือจอยค่ะ ประเทศมาเลเซียตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน มีทะเลจีนใต้กั้นกลาง ส่วนที่หนึ่งทิศเหนือติดประเทศไทย ทิศใต้ติดสิงคโปร์ และส่วนที่สองทิศเหนือติดประเทศบรูไน ทิศใต้ติดประเทศอินโดนีเซีย พื้นที่ตอนกลางของประ พื้นที่ตอนกลางของประเทศเป็นที่ราบสูงและภูเขา บริเวณชายฝั่งทะเลเป็นที่ราบ ห่างออกไปนอกชายฝั่งเป็นเกาะ ในอดีต ดินแดนบริเวณคาบสมุทรมาเลเซียและหมู่เกาะต่างๆ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ เช่น ศรีวิชัย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญในบริเวณแถบนี้ ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ดินแดนบริเวณนี้ได้รับผลประโยชน์จากการค้าขาย พร้อมกับการเข้ามาของศาสนาอิสลาม ทำให้ดินแดนแถบนี้มีการปกครองเป็นรัฐต่างๆ แต่ละรัฐมีสุลต่านเป็นผู้นำ จนถึง ปีพุทธศักราช จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า อังกฤษเข้ามาครอบครองมาเลเซียในฐานะประเทศอาณานิคม โดยเริ่มจากการยึดปีนัง แล้วค่อยๆขยายไปยังรัฐต่างๆ ในในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ญี่ปุ่นเข้ายึดและครอบครองมาเลเซีย จากนั้นอังกฤษกลับมาครอบครองมาเลเซียอีก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มาเลเซียจึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ประเทศประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุข ดำรงตำแหน่งคราวละ ห้า ปี โดยผลัดเปลี่ยนกับประมุขรัฐอื่นๆ ปัจจุบันมีสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านตวนกู อับดุลฮาลิม มูอัสซอมซา เป็นประมุขของประเทศ ซึ่งเป็นสุลต่านแห่งรัฐเกตะ และนายจิบราซะ เป็นนายกรัฐมนตรีปกครองทั้ง สิบสาม รัฐ
น้องๆสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทั้ง สิบสาม รัฐมีชื่ออะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันในช่วงนี้ชี้แนะเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
รัฐทั้ง สิบสาม รัฐของมาเลเซียนั้นประกอบด้วย กลันตัน เกดะ ตรังกานู เนกรีเซมบิลัน ปะหัง ปาลิส ปีนัง เประ มะละกา ยะโฮ สลังงอ ซาบา และสารวักครับ
หากจะพูดหากจะพูดถึงด้านเศรษฐกิจแล้ว กล่าวได้ว่า เศรษฐกิจของมาเลเซียขึ้นอยู่กับทั้งการเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ พืชที่สำคัญคือข้าวเจ้า ยางพารา และปาล์มน้ำมันมีการทำมีการทำเหมืองแร่ดีบุกส่งเป็นสินค้าออกอันดับหนึ่งของโลก และได้ชื่อว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ของเอเชียทั้งนี้ประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียเป็นชาวมาลายู ใช้ภาษามาเลและใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง และมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ ดีมากค่ะจอย จากที่จอยได้นำเสนอไปนั้น หากเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียแล้ว จะพบว่ามีการเมืองการปกครองที่เหมือนกัน คือปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุข ดำรงตำแหน่งคราวละห้าปี โดยผลัดเปลี่ยนกับประมุขรัฐอื่นๆ ส่วนด้านเศรษฐกิจนั้นต่างกัน เนื่องจากประเทศไทยมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับกำลังพัฒนา เพราะพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ ประเทศไทยได้พยายามก้าวจากประเทศเกษตรกรรม และกำลังพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม ส่วนประเทศมาเลเซียมีฐานะทางเศรษฐกิจดีและมั่นคง สินค้าเกษตรที่สำคัญคือมะพร้าว น้ำมันปาล์ม ยางพารา ผลไม้ พริกไทย ไม้แปรรูป ส่วนทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ คือน้ำมันปิโตรเลียม และดีบุก นอกจากนี้ยังต่างกันในเรื่องของการนับถือศาสนา โดยประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ประเทศไทย นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากที่น้องๆได้รู้จักกับประเทศมาเลเซียกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
นักเรียนดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูซ้ำๆนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อดูคลิปจบแล้วให้ทำงานนะคะ ส่งครูใต้โพสต์ที่ครูได้โพสต์คลิปเอาไว้นะคะ ในการเรียนนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนเลื่อนผ่านนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจในบางช่วงของคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ แล้วเรียนออนไลน์อย่างสนุกนะคะ อย่าเครียดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย